คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องปกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะอ่ะดึกดึกอีกแล้วนะทุกคนวันนี้เจอกันดึกอีกแล้วเมื่อวานก็เจอกันดึก อ่ะรอบนี้ก็มาอยู่กันในเกม Wild Bandito นะคะทุกคนเหมือนเดิมรอบนี้ก็ไม่ได้มาในช่วง Jackpot Time นะคะ อ่ะรอบดึกๆอย่างนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งเข้ามานะทุกคนรอบ Jackpot Time เนาะมีรอบล่าสุดก็เป็นรอบเย็นนะทุกคนมี2ค่ายเหมือนเดิมกับ PG กับ Relax Gaming เนาะค่ายละ4เกม อ่ะก็เหมือนเดิมนะคะสำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมนะคะ ที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะแล้วก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะคะก็ยังเอาไว้พูดคุยกับ เพื่อนๆภายในกลุ่มด้วยนะ อ่ะก็ให้ดูไปแล้วเนาะเพื่อนๆไปเล่นเกมอะไรแตกไม่แตกก็จะแคปมาลงให้ดูกันภายในกลุ่มนะคะ โอเคอ่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะหมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย อ่ะถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะคะทุกคนป่ะ let's go อ่ะมาค่ะทุกคนทุน264บาทนะ อ่ะแบบเป็ดลงหน่อยนะสำหรับทุน200ก็จะเล่นเบ็ด20ไม่ได้นะ มันไม่ได้อยู่แล้ว จริงๆทุน200นี่คือเรา ได้มาจากกำไรของ Cocktail Night นะทุกคนมันเป็นเศษอยู่นะ200กว่าบาทเนาะก็เลย เอามาเล่นต่อกับ Wild Bandito ช่วงนี้ถ้ามันเป็นเศษ ที่แบบ ไม่ได้เยอะมากเกินไปเป็นเศษหลักร้อยเงี้ยเราก็ จะเอามาเล่นต่อนะทุกคน เผื่อมันต่อทุนได้ จริงๆก็อยากจะไปเล่นแมวอยู่นะทุกคนแต่ว่าเมื่อวานเราก็เพิ่งจะเล่นมานะ ถ้าเล่นไปแล้วส่วนใหญ่หมกจะไม่ค่อยไปเล่นซ้ำนะ ก็คือน่าจะต้องพักไปประมาณ 2-3 วันเลยนะกว่าจะไปเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ โอ้โห แต่ดูเหมือนว่า ลูกพี่ โอ้โหเกลือมาก เหลือ175 4 บาท คุ้มไหม เออ ใช่ มันต้องอย่างนั้น เจต่อ สวย 80 บาท อ่ะ กลับมา200เท่าเดิม ต้องมีการปรับเบ็ดหน่อยนะทุกคน ดูเหมือนเบ็ด5จะไปไม่สวยสักเท่าไหร่ เอา มาดิ ปั่นเบ็ด10ปุ๊บก็คือเข้าฟรี ปั่นเบ็ด5ตั้งนานไม่เข้าแล้วก็เกลือด้วย สวย คูณ5แล้ว คูณ6เอ้ย อุ้ย คูณ8ไปดิ เฮ้ย พอได้เลยเนี่ยทุกคน เอาจริง 1,258 เพราะว่ายังไงเราก็แบบ มันเป็นกำไรอะที่เราเอามาเล่นต่อนะทุกคน ได้มา1,000กว่าบาทนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ อ่ะ ไหลต่ออยู่ สวย คูณ14 482 บาท นี่ถ้าปั่นเบ็ด5ต่อไปนี่ก็อาจจะหมดไปแล้วนะทุกคน อ่ะ แตกในไปดิ ขอสัก 2,000 ไป อีก4หมุนเนี่ย 1,900 แล้ว เลย สวย 2,000 เรียบร้อย 302 บาท คอมโบยังไหล เอา 3,000 ไหมล่ะ 3,000 ไปดี เอต่อไปดี เฮีย 1,126 โคตรสุด คูณ25 อ่ะจบ 3,254 บาท เราก็คงต้องพออยู่แล้วนะทุกคน เพราะว่าเราเอามาจริงๆ ถ้ามันได้1,000แล้วก็มันไม่คอมโบต่อนี่เราก็เลิกนะทุกคน เราคิดไว้แล้วนะว่าเราจะเลิกนะ เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรอยู่แล้วนะทุกคน แล้วมันก็เป็นกำไรด้วยนะที่เราเอามาเล่นนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ หมกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ โอเคไปละทุกคน บ๊ายบาย